นี่ไงใช่เลยพี่น้องเอ้ยยอดดี นี่ไงใช่เลยพี่น้องเอ้ยยอดดี ต้นย่างก็ชอบยอดดีน้ำย่างมากมีกฤษดีหน้าหนุ่มต้นปาล์มออกลูกเต็มต้นเชราผ่านพ้นลูกดอกเป็นปุ่มต้นข้าวชาวนาชื่นใจยอดดีช่วยให้สดใสให้กลุ่มพืชดอกพืชพ้นส่วนครัวต้นไม้ชายรัวใบเขียวจะอุ้มประยอดดี13สยามไทยราเจ้าทุยจำได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ช่อง 13 สยามไทยนำโดยน้องฟ้าพรทิพานะคะ ก็ได้รับเกียรติค่ะ ที่มาโครงการจัดแปลงสาธิต เพื่อขยายเมล็ดข้าวพันธุ์ดีตำบลลานตากฟ้านะคะ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็เนื่องด้วยโอกาส มหามงคลเร็วๆนี้นะคะ 5 ธันวาก็เลยนี่ค่ะ จัดโดย องค์การบริหารส่วนตำบลลานตากฟ้านะคะ ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครปฐมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐมสำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรีนะคะท่านผู้ชมและน้องฟ้าพรทิพาได้เหมือนกับว่าสิ่งนี้คือคุณปานเทพได้ติดต่อมานะคะว่าทางนายก ทางตำบลนี้อยากจะเอาปุ๋ยเกษตรอินทรีย์มาลงกับนาข้าวเพื่อถวายในหลวง แล้วก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองขนลุก แล้วก็เป็นงานที่ มีเกียรติ แล้วก็ อยากจะทางตำบลนี้อยากจะรณรงค์ใช้เกษตรอินทรีย์มาปลูกข้าวถวายในหลวง และความเป็นมาเป็นไปเดี๋ยวเราไปเจอกับองค์การบริหารส่วนตำบลลานตากฟ้านะคะ ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครปฐมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครปฐมสำนักงานเกษตรอำเภอนครชัยศรีนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้น้องฟ้าพรทิพาก็อย่างที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นเกียรติมากๆที่ได้มา งานปลูกข้าวถวายในหลวงนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับ พวกพี่ๆเขาทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลลานตากฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปานเทพ สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้เป็น
งานนี้เป็นงานเทิดพระเกียรตินะฮะ
ค่ะเป็นงานเทิดพระเกียรติ
สำหรับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ก็ได้เอาปุ๋ยมาลงไว้ แล้วก็นายกก็ได้มาทำวันนี้เราจะเริ่มแรกนะคะท่านผู้ชมเริ่มแรกเอาปุ๋ยหวานว่าพอหลังจากนี้การเปลี่ยนแปลงการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ยอดดีนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกรอบนึงแต่วันนี้เป็นวันแรกที่กำลังจะลง และเรามารู้จักหลาย ๆ ท่านกันนะคะ เอาเป็นพี่ใส่หมวกคนแรก สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้คือ
ผมชื่ออรุณครับ สุขนาบูรณนามกุลครับ
แล้วรับผิดชอบอะไรที่นี่คะ
รับแบบผิดชอบในแปลงนานี้ครับ
อ๋อ คือรับมอบแปลงพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด 20 ไร่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็เป็นโครงการที่
เป็น
เทิดพระเกียรติค่ะ
เทิดพระเกียรติ ครับ
แล้วท่านต่อไปสวัสดีค่ะ ชื่อ
พิชัยแตงสาขาครับ
ก็คือดูแลที่จะใส่ปุ๋ยตัวนี้
ครับ
รองจริงเหรอ รองนายก
ครับครับ
รองนายก
ครับ
ที่นี่เลยอ่ะ
นายกอบตเนี่ย
อ๋ อเป็นรองนายกอบตค่ะกำลังจะใส่ปุ๋ยเองเดี๋ยวนะคะ
ครับครับ
นี่ค่ะลองจับดูถ้าปุ๋ยอินทรีย์ยอดดีนี้จะสีดำเข้มอย่างนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ท่านต่อไปนะคะ คนนี้ก่อนคุณนุ่นก่อนสวัสดีค่ะ ชื่อ
สกุลเขตปัญญาครับ
ค่ะ เป็นเกี่ยวอะไรที่นี่คะ
ก็อยู่ดูแลช่วยเขาช่วยกันครับ
ตำแหน่ง อ๋อดูแลช่วยค่ะ หมอตำบลเหรอ
แพทย์ครับ
แพทย์ตำบลนะ
แพทย์ประจำตำบลครับ
โอ้โหไม่ยอมบอก
นี่คุณสาวัตรนู่น
อันนี้แต่ คนนู้นสารวัตรไม่ยอมเปิดตัวนะสวัสดีค่ะอันนี้คือผู้ใหญ่อะไรนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ผมปลดเกษียณมาแล้ว
อ๋อก็คือ
ผมเป็นประธานชมรมไอ้นั่นประธานกลุ่มข้าว
อ๋อ
พันธุ์ขยายพันธุ์ข้าว
ค่ะ
ขยายพันธุ์ครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาช่วยใส่ปุ๋ย
ก็จะ <laughs> ในฐานะที่ผม
โอเค
นี่
นี่ค่ะไหนอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์วิธีใส่ทำยังไงอะคล้อง
ก็ต้องคล้องอย่างนี้นะครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวแล้วมารู้จักท่านต่อไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูหว่านปุ๋ยสวัสดีค่ะทางนี้ค่ะอันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่อยู่
สักกลินเกตเป็นเจ้าหน้าที่อบตครับ
ค่ะ
เปิดเป็นผู้ช่วยดูแลโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะแล้วเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
21 เดือนที่แล้วครับวันที่ 21คือเรามีแนวคิดอย่างนี้ครับว่า
อืม ค่ะ
บังเอิญว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับ
ค่ะ
ในหลวงของเราทรงมีพระชนมายุครบ 84 นะครับ
ค่ะ
ทางอบตก็เลยมีแนวคิดว่าคือผนวกกับพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรนะครับแล้วพี่น้องทำนาเยอะนะครับเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ
ค่ะ ค่ะ พอเพียง
พระองค์ท่านนะครับมา
ค่ะ
เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตคือการทำนาแบบโยนข้าวนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าจะได้ผลดีนะครับก็เลยได้ทดลองนะครับก็ได้ผลดีดีครับแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะ
ค่ะ แล้วก็เชิงใช้เกษตรอินทรีย์
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ รณรงค์ใช้เกษตร
รณรงค์การ
อ่า
ไม่ให้ใช้สารเคมีเลยนะครับคือใช้
ค่ะ
อินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็อินทรีย์แล้วก็
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงนี่เราไม่ใช้นะจะใช้สารจากชีวภาพนะครับ
ค่ะ
ครับผม
และนายกก็เลยสั่งปุ๋ยอินทรีย์ยอดดีนี้มาทดลอง
ใช่ครับใช่ใช่ก็รู้สึกว่าตามที่เราดูนะครับ
แปลง ค่ะ
เมล็ดดูเมล็ดปุ๋ยเนี่ยรู้สึกว่าเป็นปุ๋ยที่ดีนะครับเพราะว่าปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
อินทรีย์ทั่วไปนะเม็ดถ้าเมล็ดดำอย่างเงี้ยแล้วผมดูหยิบดูตะเกียบนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ย
ค่ะ กลิ่นแรง
ได้เลยครับได้เลยครับ
ใช่เลยใช่ไหมคะเหมือนนี่ไงใช่เลยหรือเปล่า
ใช่เลยครับแบบนี้ ใช่ครับนี่ไงใช่เลยนะครับรู้สึกว่า เยี่ยมครับ
ค่ะ
ปุ๋ยยี่ห้อนี้ยอดดี
เอายอดดีใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักท่านต่อไปจะได้แนะนำท่านผู้ชมค่ะ
ใช้เลยครับ ครับเชิญครับเชิญครับครับผม
และเดี๋ยวได้ดูวิธีหว่านปุ๋ยสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
ครับ ชื่อเอกชัยเงินชัยภูมิครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของอบตครับ
ค่ะ
ดูแลในแปลงนานี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็คือเป็นคนพื้นเพที่นี่เลยป่ะ
ไม่ครับผมเป็นคนชัยภูมิครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการใส่อันนี้อีกหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ
รุ่งโรจน์ศรีทับทิมครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่อบต.ลานตากฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ร่วมดูแลโครงการนี้
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหว่านปุ๋ย ไม่ทราบว่าพี่คนไหนจะอธิบายพี่ดีกว่า พี่คะแล้วปุ๋ยนี่เราจะใส่กี่ครั้งคะ
ปุ๋ยนี้2 ครั้งครับ
คือช่วงไหน
ช่วงนี้แหละครับช่วงที่ข้าวประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงข้าวกำลังจะตั้งท้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือช่วงตั้งท้องรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้รอบหนึ่งอ๋อค่ะ
ช่วงตอนนี้ครับช่วงนี้จะช่วยแข็งแรงต้นข้าวจะแข็งแรงขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะช่วงตั้งท้องนี่จะช่วยบำรุง รวงข้าวนะครับ
อยากจะลง
ครับผมทั้งหมดนี้เลย
เดี๋ยวนัดมาอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าท่านนายกบอกว่าประมาณที่22 21 22
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพับ
ไม่ต้องน้องฟ้า
แก
ไม่เดินลงเอง
คราวนั้นนุ่งขาสั้นมา
ทางนู้น
ได้ลุยแน่
มาทางนี้ค่ะพี่ เออขอบคุณค่ะ ให้ แปลงหนึ่งใส่ประมาณไร่ละกี่สอบ
แปลงหนึ่งนะครับ ตัวนี้พื้นที่เนี่ย21 ไร่นะครับ
ค่ะ
ใส่ประมาณ10 กระสอบ
อืมใส่ประมาณ10 กระสอบ
ครับผม
อันนี้เป็นข้าวนาโยนใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับข้าวนาโยนทำโดยวิธีโยนต้นกล้า
<laughs> อ๋อค่ะ โยนต้นกล้า
มันจะเสียเวลานิดหนึ่งคือช่วงที่เราเพาะต้นกล้านะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเวลาโยนเนี่ยจะง่ายใช้เวลาวันเดียวนะครับวันเดียวเสร็จ
ใช้เวลาวันเดียวเสร็จ
ไม่ถึงวันนะครับครึ่งวันเสร็จเลย
ค่ะมันประหยัดนะคะประหยัดเวลา
ใช่ครับประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน
ต้นทุนด้วยค่ะ
ด้วยแล้วมันจะแข็งแรงคือจะง่ายต่อการ ดูแลเรื่องพวก เขาเรียกอะไรศัตรูพืชแล้วเวลาข้าวเนี่ยข้าวมันจะแตกกอดีกว่าใช้วิธีดำหรือหว่านเมล็ด
อืม อืมค่ะ
นะครับ
แล้วโครงการนี้เพิ่งจัดหรือว่าจัดมาครั้งแรกเลยโหเป็นเกียรติมากเลยที่ช่อง13 สยามไทยได้มา
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรก ครับผม ครับผม
ครั้งแรกก็
ซึ่งหลังจากเราเก็บเกี่ยวเนี่ย เราจะนำเมล็ดข้าวตรงนี้
ค่ะ
ถวายพระองค์ท่านนะครับเป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับ
ค่ะ ข้าวพันธุ์ดีแล้วก็เกษตรอินทรีย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
<laughs> เพราะว่าอยากจะรณรงค์ให้ใช้อินทรีย์กันเยอะๆ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ใช้เคมีนะคะแต่ก็ส่งเคมีมาขายบ้านเรา
ถูกต้องนะครับ <laughs> นี่คือเป็นแนวคิดหนึ่งก็คือ
<laughs> ค่ะ
พยายามจะทำเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในตำบล
ค่ะ
นะครับว่า เราหันมาใช้สาร NC กันเถอะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างผักอะไรพวกนี้ ในที่ที่ส่งเข้าตรงเทพเนี่ยจะโดนต่อต้านมากเลยนะครับพอไปวัดค่าสารเคมีเนี่ยจะไม่ผ่านนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องเกษตรอินทรีย์ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับเราก็จะมีแนวคิดว่าจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรในตำบลเราหันมาใช้สารอินทรีย์ซะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนะครับจะให้ทั้งตำบลเลยนะครับนี่เป็นแนวคิดเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อะธรรมชาติถูกทำลายโดยเคมี
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็เลยช่วยรณรงค์กันเรื่องเกษตรอินทรีย์นี้เพราะว่าสิ่งที่ตอนนี้ธรรมชาติก็เริ่มมาทำลายเราบ้างแล้วอย่างทางภาคใต้ภาคเหนือตอนนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ อ๋อนะครับเห็นชัดเลย
เห็นชัดเจนเลย แล้วก็อยากจะให้บอก ผ่าน ทางนี้ไปว่าที่หลายๆท่านพูดถึงที่หลายๆจังหวัดชมช่อง
ครับ
13 สยามไทยเยอะอยากให้ฝากถึงที่หลายๆจังหวัดเขายังติดอยู่กับเคมีอะ
ครับผม ครับก็อยากฝากซึ่งเป็นรายการที่ดีมากๆนะครับอยากบอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรื่องเกษตรเนี่ย โอเคใช้เคมีอาจจะได้ผลไวนะครับแต่ว่า
ค่ะ แต่มันแป๊บเดียว
แต่มันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ผลตรงนั้นนะครับมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราในภายหลังนะครับอย่างเช่นดินที่เราใช้ปุ๋ยเคมีนะครับบ้านผมนะครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยเคมีได้ข้าวเยอะจริงแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ
ค่ะ
คุณภาพของดินก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตก็จะเริ่มลดลง
ค่ะ
ซึ่งถ้าขาดปุ๋ย ที่เราเคยใช้มันจะต้องใช้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งทุกรอบนะครับต้นทุนก็จะสูงขึ้นตามหนึ่งนะครับแล้วก็
อืมค่ะ อืม
ผลผลิตนะครับไม่ได้คุณภาพนะครับ
ค่ะ
การใช้ สารอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับมันจะช่วยในให้ผลในระยะยาว
ค่ะ ถูกต้อง
หนึ่งบำรุงดินด้วยนะครับสองในปีครั้งต่อไปเนี่ยต้นทุนเราจะค่อยๆลดลงพร้อมกับผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะถูก ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะครับเรื่องอันตราย
ค่ะ
หนึ่งสารอินทรีย์สารเคมี
ค่ะ
คนใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นยาปราบศัตรูพืชอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้รับผลกระทบคือเวลาเราฉีดเราอะไรเนี่ยเราจะต้องได้รับเข้าไปทางร่างกายนะครับสอง
ค่ะ
เวลาเราเก็บผลผลิตไปจำหน่ายนะครับอย่างเช่นผักอะไรก็ตามนะคนที่รับประทานเนี่ย
อืม
ก็ได้ผลกระทบไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นโรคต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆมากมายเนี่ยซึ่งผมคิดว่าล้วนเกิดขึ้นจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ
ถูกค่ะ
มีสารเคมีผสมเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้สมัยก่อนนะครับผมยังเด็กๆตามบ้านเราที่เคยไปเที่ยวงานศพงานอะไรเนี่ยก็จะ
อืม ค่ะ
ผู้เสียชีวิตจะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปงานศพ10 รายนะครับโรคมะเร็งจะ8ราย
อืมใช่ใช่
นะครับ นั่นทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเป็นผลมาจากอาหารที่รับประทานเข้าไปที่มาจากเคมีทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ เคมีสะสม สะสมในอาหาร
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น อินทรีย์นี่แหละครับดีที่สุด
ค่ะเพราะมันทำสกัด
ใช่เลยครับ
<laughs> ใช่เลย
ใช่เลยครับ
สกัดมาจากธรรมชาติ
ถูกต้องครับธรรมชาติ
และสิ่งที่ปาฏิหาริย์ของปุ๋ยอินทรีย์ยอดดีตัวนี้นะคะ
ครับ
ทราบไหมคะว่าสมมุติว่าน้ำเสีย
ครับ
บ่อน้ำที่ขุดไว้บ่อหรือว่าอาจจะเป็นนาข้าวนี่แหละค่ะ
ฮะ
จะปรับสภาพน้ำสมมุติว่าดินเปรี้ยวหรือน้ำเสียก็จะปรับสภาพน้ำได้ช่วยได้และ
อ่าฮะฮะ ช่วยได้ อืม
เพิ่มออกซิเจนให้กับปลาด้วย
ครับนี่ครับ
นี่แหละใช่เลย
สุดยอดสุดยอด
ถ้า เขาเรียกค่าของ
ผม
HP อ่ะ
ค่า SP
อ่าใช่ค่ะ
จะสูงขึ้น
ผมว่าตรงนี้
จะสูงขึ้น
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พี่น้องเกษตรกรต้องหันมา
ค่ะ
สนใจนะครับต้องหันมาใส่ใจแล้วล่ะนะครับเพราะว่าหายากนะครับผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
หนึ่งได้ผลดีนะครับการเกษตรการทำงานเนี่ยได้ผลดีสอง
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ปรับสภาพ ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ได้รับการรับรองถึง3องค์กรด้วยนะคะไอโฟมจากอิตาลีกรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้ โอ้ ครับ
หมายถึงเป็นปุ๋ยที่มีมาตรฐาน
เกรด A
ใช่ครับ
เกรด A ค่ะ
เกรด A โอ้อย่างนี้
สุดยอดไหมคะ
สุดยอดนี่แหละครับนี่ไงใช่เลย
จริงๆแล้วนี่ไงใช่เลย <laughs> ก็เลยต้องมาเป็นรายการนี่ไงใช่เลย
ครับผม
พอดีทางนายกให้ด็อกเตอร์ที่มหิดลไปทดลองใช้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่านบอกว่ามีการเอาปุ๋ยไปละลายน้ำ
อ๋อ
อืม
เพื่อดูว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อฮะ
ปรากฏว่ามีแร่ธาตุบางตัวที่สำคัญมาก
อืม
ครับผม
ก็คือแร่ธาตุของในหินภูเขาไฟ
อืม
ค่ะ
ซึ่งนายกบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้กับกุ้งได้เลย
อ๋อฮะ
นากุ้งก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยกุ้งมันจะกระดองแข็งขึ้นและแข็งแรงด้วย
อ๋อ อืม
นั่นคือสิ่งที่นายกใช้อยู่ปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะมีความมั่นใจตรงนี้สูง
ครับผม
นะลองเทอมก็คือ เราต้องเข้าใจว่าชีวิตมันคือชีวิต
ครับผม
ค่ะ
ทุกสรรพสิ่งในดินเนี่ยก็คือชีวิตทั้งสิ้นแม้แต่
ใช่ฮะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็คือชีวิตถ้าเราถนอมเข้าไว้ทำให้ดีสิ่งที่มีในชีวิตนั่นแหละก็สิ่งที่อยู่ใต้ดินที่เป็นชีวิตนั่นแหละไม่ว่าจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดผลต่อมา
ครับ อ่าฮะ ตอบสนอง
อืม
กลับมาให้เราใน
แล้ว
กับพืชผลไม้ทั้งหมด
ช่วงระยะเวลายาว
ใช่ค่ะ
เนี่ยจะเป็นของดีทั้งหมดเพราะว่าจะไม่มีสารอินทรีย์เจือปนไม่มีสารเคมีเจือปนเลย
ครับ
และสิ่งที่เกษตรกรยังไม่ทราบนะคะก็คือว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ไปใส่แล้วก็ใช้ยาฆ่าหญ้าอันนี้ผิดหลักเลยนะ
ผิดหลักเลยใช่ครับครับ
เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่จะเปรียบเสมือนตัวที่มีชีวิต
อ่าใช่ใช่ครับ
มีสิ่งมีชีวิตเมื่อไปโดนเคมีก็ไปทำลายตัวอินทรีย์ตายเลย
ตายเลยตายเลยอืม
ทำลายตายแล้วก็จะหาว่าปุ๋ยไม่ดี
นั่นคือ
โอ้อันนี้
มันก็จะคือสิ่งสำคัญคืออยากให้ตัดหญ้ากลบปุ๋ย
อืม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่ค่ะต้องบอก
นะครับ เรามีของดีๆอยู่แล้ว
คน ใช่ค่ะ
นะครับเราใช้ของดีแต่เราไปเอาของที่เขาเรียกว่าจะเรียกว่าของไม่ดีก็ได้นะ
ค่ะ
ของที่เป็นพิษ
ใช่ค่ะ
นะครับมาผสมลงไปทำให้ของดีเราสูญไปด้วย
ค่ะเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยที่มันมีชีวิตแล้วก็เข้าไปเที่ยว
อืม อ่าใช่ฮะอ่าฮะ
เหมือนอีกเข้าไปเที่ยววิ่งตามต้นข้าวหรือว่าตาม
อ่าอ่าฮะ ครับผม
คือทำให้ดินอุดม
ถ้าต้นยางราก
อืม
ยางอะไรเงี้ยแล้ว
ดินอุดมสมบูรณ์
เนี่ยดินอุดมสมบูรณ์ช่วยปรับสภาพดิน
ครับ
สารอาหารจะเยอะ
แล้วพอ
อืม
ถ้าเราใช้